สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฝนในช่อง by fon นะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วใช่ไหมอันนี้คือนะคะ Tea Rose ของเรานะ แอบไปติดตามานะคะ3มีอยู่กี่ตาเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูโอ้ยไม่โฟกัสนะคะ ทำยังไงจะโฟกัสล่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องสั่นหน่อยนะทุกคนขอโทษขออภัย ทุกคนเห็นไหมนี่ อันนี้ตาที่1เนี่ย1 2นะคะ ตรงเนี้ย อีก1ตาก็จะเป็น3ตานะ Tea Rose ต้นนี้มี3ไม่โฟกัส Tea Rose ต้นนี้นะมี3ตานะ มายึดติดตรงนี้นะคะวันที่เท่าไหร่ เป็นพันธุ์ที่ซื้อมาใหม่เนาะที่เคยลงคลิปไปเนาะเอ้ย English Perfume กับ Poseidon Poseidon นี่ก็คือลืมชื่ออะไรอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรนะคะมี English Perfume กับ Poseidon นะคะ Tea Rose ต้นนี้ เนี่ยยาวขึ้นมานี่เลย วันนี้จะมาแกะนะ จะมาแกะออก นะคะจะมาแกะออกเพราะว่าติดตาตั้งแต่วันที่6จนวันนี้วันที่30ละ30ละ ทุกคน สำเร็จอยู่นะอาจจะไม่ชัด สำเร็จอยู่นะคะ ฝีมือแบบบ้านๆก็ทำสำเร็จได้แต่มีอีกหนึ่งต้นที่ติดแล้วมันตาไม่ติดนะเดี๋ยวขอแกะออกก่อนแล้วจะมาให้ทุกคนดูนะ นี่นะคะทุกคนแกะเสร็จแล้วนะ แกะเสร็จแล้วนะคะนับไปนับมาไม่ได้มีแค่3ตานะ มี เดี๋ยว มี4ตานะทุกคน คือ นี่นะ อันนี้1ตานะ1ตานะอันนี้ซูมแล้วนะ แล้วก็มีอันนี้2ตา3ตาข้างบนเนี่ยอีก4ตานะคะรวมเบ็ดเสร็จต้นนี้นะ ติดไปอยู่4ตานะคะติดไปอยู่4ตานะเห็นหรือเปล่า ข้างหลังเนี่ย1ข้างหลังนี้1นะคะตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็เป็น2ก็เป็น3แล้วอันนี้ก็เป็น4เห็นไหมคะต้นเล็กๆอันนี้ เดี๋ยวนะไม่ซูมแล้วก็ไม่ตัดนะไม่ตัดนะคะไม่ตัดนะโอเคค่ะ นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ Tea Rose ต้นนี้ของเรามี4ตานะแล้วก็เปิดตาแต่เรียบร้อยนะคะเปิดตาเรียบร้อยนะเปิดตาแล้วเรียบร้อย นะคะแล้วก็ยังไม่รู้นะว่าถ้าเราเปิดตาแล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่าติดตั้งแต่วันที่6เดือน5เนาะอันนี้ก็เป็นวันที่30เดือน5นะ เลยมาตั้ง15วันแล้วนะคะเขาบอกว่า15วันสามารถเปิดตาได้เนาะอันนี้เรา20วันแล้วเนาะ20วันแล้วนะ20กว่าวันแล้วนะเนี่ยก็เราทำการเปิดตาเรียบร้อยนะอาจจะไม่ชัดนะมัวหน่อยนะ เราก็ทำการเปิดตาเรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเราทำการเปิดตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูอีกวัน2วัน3วันหรือว่ากี่วันก็แล้วแต่ว่าตาที่เราเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูในคลิปหน้านะคะแต่คลิปนี้มายั่วๆไปก่อนเนาะโอเคจ้า ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะไปแล้วจากคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะ บ๊ายบาย สี่ตาจุกๆจ้าต้นเนี้ยทีโรส <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงโอเคจ้ะไปแล้วจริงๆบ๊ายบายจ้า